เป็นไงครับท่านเป็นไงขอลุ้นหน่อย มัดแล้วนี่ มัดอะไร มัดอะไรครับมัดอะไร ขอลุ้นหน่อยมัดปลาอะไร ร้อยโลเหรอพี่น้องลุ้นกันเลยครับพี่น้องนาทีนี้ ในนาทีนี้เอ้ยตกแพ เอ้ยตกแพรู้ว่ากล้องจับเนี่ยเส้นกาบเฮ้ยตกแพเนี่ยเอ้ย เอาแท้นี้ร้อยโลนะ มีแท้นี้พี่น้องเอ้ย ของแท้นี้ตกแพเลยเอา ตกแพเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตโอ้เกงรูดตะเกงนี่พี่น้องเอ้ยตกแพ แม่ผมก็จะตกน้ำดิพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอโฟกัสหน่อยดิตกแพร้อยโลน่ะร้อยโลเดี๋ยวขอดูพี่น้องเอ้ยแม่ผมสักจริงจังแล้ววะเอาละ แม่ปะทะกับเซนหยอกเอ้ยกอดเรียบร้อยแล้วเออ ทำอะไรกันทำอะไรกันน่ะเออโอ้ มาดูกันครับพี่น้องฮ่าฮ่าฮ่าตกแพด้วยพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ มัดแล้วมัดเรียบร้อยแล้วคงจะมัดตัวพี่น้องมัดห่วงมัดหางมัดหาง อะไรมันก็หลังผมวะเนี่ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ร้อยโลร้อยโล ตอนนี้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบสี่นาทีครับพี่น้อง เราใช้ความสำคัญนะฮะกับสองเซียนนี้ครับนั่นคือเซียนกาบและเซียนหยอง พ่อพ่อชื่ออะไรเซียนหยองเหรอพ่อ อ่ากาบกับหยองพี่น้องครับผม ท่านใจเย็นแล้วครับท่านมั่นใจว่าได้ตัวแล้ว มัดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> มาเพราะ ร้อยโลมีจริงก็ถือว่าบ่อนี้นะครับพี่น้องก็ยังมีความดีความชอบนะครับ ตัวหนึ่งก็ยังดีอยู่เดี๋ยว โฟกัสไปมุมนี้เลยครับผม เอาอย่างครับเส้นกาบครับ เราโฟกัสท่านประมาณสี่นาทีผ่านมานะครับเส้นกาบกับเส้นหยอง โชว์ด้วยทุนหัวจ๋าโชว์ด้วย ท่านคือความหวังของหมู่บ้าน <laughs> วัดหนองคูวนารามรอท่านอยู่นะครับคือความหวังของที่นี่ <laughs> เร็วมัวแต่ชี้อะไรโชว์เลยโชว์เลย แต่ที่แน่ๆคือเราโฟกัสตอนท่านตกน้ำทั้งคู่ได้ครับพี่น้อง <laughs> แม่บ่อหมื่นก็ตกน้ำกันเนาะบ่อพันแปดก็ตกน้ำนี่ <laughs> ไปกันอีกเอาพ่อ <laughs> ไหนล่ะ ใจเย็นเนาะ คือใจเย็นเนาะชี้อะไรไปชี้อะไรไป ฮะแสดงแสดง แสดงทำอะไรแสดง
คนมาช่วยอีกหนึ่งคน
โอ้สามเลยพี่น้องครับผมอ๋อสองเรือหนึ่งแพนะ เอาแล้วพี่น้องครับผมเดี๋ยว นะถ้าผมโฟกัสไม่ชัดเจนนะเต็มตัวนะเราจะวิ่งไปทิ่มเลย นะระยะก็ประมาณสัก สี่ห้าร้อยเมตรนะครับพี่น้องเราจะอ้อมไปบริเวณนั้นนะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมโฟกัสแล้วไม่ชัดนะรับรองได้ได้เห็นเจ๋งๆพี่น้องครับผม เดี๋ยวแป๊บแป๊บร้อยโลมีจริง ไม่มีจริงผู้จัดก็ถูกด่า <laughs> รอแป๊บ ตามบรรยากาศก่อนนะครับ มือขวาเส้นหยองจับสายกระไดสีแดง
ไม่เป็นไรเราก็เอาพีอีซ่อน
เรือสีเขียวจะประกบ
เอาอย่างก็ได้ตัวโฟกัสอันนี้
จะตกน้ำจริงนี่นะ มามามาตอนนี้ผมโฟกัส บริเวณนี้ครับแสดงแสดงแสดง แสดงหมวกลายทหารมีไหม
มีมีครับ
มีไหม ซ่อนแล้วเนี่ย ซ่อนแล้วนะผมโฟกัสนี้นะครับผมเดี๋ยวกำลังกำลังนะฮะ ขออนุญาตบันทึก ให้ความสำคัญก่อนสาสองเรือหนึ่งแพก่อน เดี๋ยวนะ เราจะทิ่มนะฮะเราจะทิ่มท่านไวเลยนะครับขออนุญาตกระชากไวเลยนะ
เอามันมิดอยู่
โอ้โหกระชังใหญ่มากเลยพี่น้องโอ้กระชังดำอ่ะ ครับ เดี๋ยวนะครับ
เขาจะเอาลงสวมเลย ลากสวมเลย ลากลากลากมาสวมเลย
เข้าสู่บรรยากาศการลุ้นนะครับ ร้อยจริงมีจริงหรือเปล่าร้อยมีจริงไหม เห็นนะครับ เราจะได้ลุ้นสองช็อตนะพร้อมกันนะพี่น้อง โอ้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 อะไรกันอะไรกันอะไรกัน อะไรอะไรอะไรเส้นกาบอะไรเส้นกาบทำท่าทำท่าทำท่าหนักไว้เส้นกาบ เส้นกาบทำท่าหนักไว้ตุนหัวจ้า ขออนุญาตบรรยายไม่ไม่เห็นภาพนะครับแสดงเป็นไงครับแสดง แสดงเป็นไงแสดงเป็นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้พี่น้องพี่น้องปาดปาดโอ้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  ครับส่วนแสดงเป็นไงแสดงเป็นไงแสดงแสดงโอ้โอ้อะไรอะไรกันอะไรกันโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้สามเซียนสามเซียน เซียนกราบเซียนหยอง
นั่นนั่นหาง
ปืดปืด
ยกขึ้นเลย
ปืดปืด ปืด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  ปืด
ยกขึ้นเลย
ปืดปืด ปืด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 
เอามันไม่ถูกหลังก่อนด้วย
กลับไปก็ยังจะ
ปืด
บ้านเหมือนเดิมหรอวะ
ตรงกายผมอยากโฟกัสนี่พี่น้องนี่เลยตรงกายพี่น้องปุ๊บนั่นเลยได้เรียบร้อยผมมานี่ต่อพี่น้องแป๊บเดียวฮะ เป็นเสี้ยววินาทีนะ
ยกไป แต่มันเถอะ หมาพิษกับบุญ
ครับพี่น้องเดี๋ยวซูมกลับซูมกลับ
กลับไปแล้วทำไมไม่
แป๊บหนึ่งครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง
หมาพิษกับบุญ
แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะ กล้องเดินทางนิดนึงครับพี่น้อง กล้องเดินทางนิดเดียว ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ มุมนี้ดีกว่ามุมนี้เลย มุมนี้มุมนี้ ของแท้หรือเปล่า อีกเซียนหนึ่งอยู่น้ำครับพี่น้องอยู่ในน้ำ สองเซียนก็อยู่บน บนแพครับเซียนกาบเซียนหยองนะฮะ โอ้กระชังใหญ่ๆเลยเนี่ยถ้าทางจะไปหอบประมาณทั้งหมดเลยนะ นี่เลยครับพี่น้องโอ้โอ้โอ้เซียนหยองเซียนหยอง โอ้โอ้โอ้ สาวอะไรขึ้นไป สาวอะไรขึ้นไป โอ้ เข้าไปช่วยอีกหนึ่งก็เป็นสี่แล้วนะ อืดยังพี่น้องยัง เราโฟกัสด้านหลังนะครับพี่น้องไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ขึ้นมายังขึ้นยัง ภาวนาให้แพ้นะฮะแล้ว ปลาหันมาด้านนี้ครับพี่น้องนั่นแหละนั่นแหละเริ่มมาแล้ว เริ่มหันมาด้านนี้แล้วครับผมรวมทั้งใบหน้าของสามเซียนที่นั่งอยู่บนเรือบนแพด้วย เรือสีเขียวนี่กำลังจะไป เหมือนกำลังจะไป ช่วยขึ้นมาบนเรือหรือเปล่านะครับตอนนี้ สี่ลุมหนึ่งครับสี่ลุมหนึ่งโดนบังแล้วนะ เรือบังหมดเลยครับตอนนี้ บังหมดเลย โอ้โอ้ ของใหญ่ชัวร์ครับของใหญ่ชัวร์ถ้าขนาดนี้ครับพี่น้อง สายขวานะก็ยังเงียบๆอยู่นะครับยังเงียบๆ โฟกัสโฟกัสตายตัวแล้วนะครับตายตัวเลย คลิปนี้รอความหวังอยู่กับปลาตัวนี้แหละครับ มีเสียงฝั่งด้านด้าน ทิศใต้นะฮะ ยังคงมีแต่เสียงครับพี่น้องยัง อะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกอะไรอีก
ลากแห
อะไรอีกอะไรอีก
ลากแขนอีกเลยดิ
โอ้ของแท้พี่น้องของแท้โอ้หางใหญ่นะขออนุญาต เข้าตำแหน่งนี้แล้วครับพี่น้อง โอ้เห็นหางใหญ่ฮะตอนนี้ผมกำลังเลือกอยู่ครับพี่น้อง เลือกอยู่ฮะตอนนี้ตัวนี้เรามั่นใจว่าได้แล้วนะครับเนี่ยผมขออนุญาตนะครับที่มุมนี้นะครับพี่น้อง หางใหญ่ขึ้นมากเลย กล้องเดินทางพี่น้องกล้องเดินทาง หางใหญ่ไหมตัวนี้หางใหญ่ไหม
ใหญ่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 วิ่ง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 
หางใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหามุมอยู่
โน่นวิ่งไปโน่น
แพ้ไหนเนี่ยแพ้ไหนเนี่ย
นี่เขา
กำลังลงใช่ไหมเนี่ย
ปลาอยู่ในน้ำ
วุบ แพ้ไหนฮะเมื่อกี้ปลาใหญ่ๆอ่ะ กำลังจะขึ้นนี่เหรอ ผมขอจะเปลี่ยนมุมพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แค่ขาวเก่าที่เราโฟกัสไปเมื่อกี้เนี่ย เราจะได้เห็น ของเส้นกาบด้วยฮะ ปึ๊บนาน มุมนี้ได้เห็นสองช็อตเลย
ตั้งแต่
นี่ฮะมุมนี้
เจ็ดโมง
นู่นนะ
ได้แทบทุกคน
ฝั่งเส้นกาบนะ ใกล้ตัวเรานี่ ยังอยู่ครับพี่น้องยังอยู่ หางใหญ่ยังอยู่ครับ
สอนให้หน่อย
ใจเย็นครับเซียนไม่ต้องรีบร้อน มันอยู่ในแห่ท่านนั่นแหละ ส่วนของเส้นกาบครับพี่น้อง ผมซูมไปเส้นกาบนะ โอ้โดนบังครับโดนบัง โดนบัง
พี่ พี่ต้นสอนให้หน่อย
โฟกัสโฟกัสคู่เลยนะครับพี่น้องคู่เลย ยังมีเซียนสมพรบ้านเข้าบังนะกำลังจะหวานนะฮะ
คนมาด้วยกันน่ะมันจะไม่ได้อยู่
นั่นแหละครับเขาบังเรา บังเรือของเซียนกาบครับผมเดี๋ยวผมจะ
แยกกันอยู่น้องอยู่นู่นคนที่เจ็ด
เลื่อนอีกสักตำแหน่งหนึ่งครับ ปึ๊บมุมนี้มุมนี้ ปึ๊บเข้ามุมนี้ ซุ่มโจมตีตรงนี้เลย
พี อี มันโดนดักไอ้ปลาไอ้ที่มันเอาปลาใหญ่ได้
นี่ครับนี่เลย ขึ้นอย่างหน้าเรือนะ
มันโดนในหญ้า ทั้งหญ้าทั้งใบ
ผมโฟกัสที่เรือเซนกาบนะฮะ ปุ๊บปุ๊บนี่โยกมานี้ เราโฟกัสคู่เลย รู้สึกจะมีการช่วยเหลือนะครับแพรขาวทั้งคู่มาช่วยกัน สอนช่วยเหลือกัน โฟกัสมุมนี้นะฮะมุมนี้ อืม หนึ่งผืนไม่พอฮะรู้สึกจะเพิ่มเป็นสองผืนนะ โฟกัสมุมนี้นะก็จะเห็นของ เสียนกาบเรือสีเขียวเล็กๆครับ โฟกัสมุมนี้นะฮะ ฝั่งด้านเรือก็มีขยับตัวแล้วครับ อืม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 เอ้ยตกแพ ลากท่านตกแพแล้ว ลงน้ำระวังแง่งนะครับลงน้ำระวังแง่งนะครับ ดึงมาก่อนครับ ผมโฟกัสมุมกว้างๆนะฮะก็จะเห็น การเคลื่อนไหวของเรือเซียนก่ำนะฮะสีเขียวนะครับแล้วก็ เซียนที่ตกน้ำไปเมื่อกี้ ลากขึ้นฝั่งเลยได้ไหมฮะลากขึ้นฝั่งได้ไหม ซ้อนสามครับซ้อนสาม นาทีที่หนึ่งชั่วโมงกับสามสิบเจ็ด ซ้อนไปแหสาม รวมวานนะรวมวาน ขยับตัวไหมครับขยับตัวมาอีก อยู่ไหมอยู่ไหม อยากให้อยู่นะฮะเพราะบัตรพันแปดนี่ก็ถือว่าที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่นะฮะให้กำลังใจเซียนที่ตกไปเมื่อกี้นะครับพี่น้องท่านกำลังโยกส่วนด้านของของพญาบรรยายยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะฮะแต่โฟกัสสองเซียนอยู่นะฮะสองเซียนกำก็กำลังปฏิบัติการคิดว่าเสร็จภารกิจของท่านแล้วนะฮะของท่านก็จะมีการถ่ายคลิปด้วยนั่นนั่นโดยนำโดยเซียนหยองถ่ายคลิปที่ได้ปลากำลังบันทึกเทปอยู่ครับผมซูมนิดฝั่งขวามือกล้องก็จะเห็นนะฮะเรือเขาเขียวเซียนหยองยืนอยู่นั่นนะครับผมเสื้อดำๆชุดดำๆฝั่งซ้ายมือก็เรามาลุ้นกันนะฮะร้อยจริงหรือเปล่าร้อยบวกจริงหรือเปล่าผมก็จะนะครับโฟกัสเดี่ยวเลยพี่น้องให้ความสำคัญคู่นี้เลยนะฮะย้ำนะฮะของเส้นกำนะครับได้ปฏิบัติการเสร็จเรียบร้อยแล้วคงต้องซ้อนเพิ่มหรือเปล่าพอที่เห็นก็คือสองผืนนะ
มาจากปากช่องค่ะ พี่ต้น ค่ะ นี่โดนอยู่ตรงนี้ตัวนึง เอาไม่ได้นี่ตรงนี้ มัดเอาไว้อยู่ มันติดเอง
โอ้โห
มันติดต่อ มันติดต่อ มัน มันอยู่ตรงเนี้ย มันติดต่อ ใช่ ก็หัวก็ใหญ่อยู่ปลามันปลากระโห้อะใหญ่นะ
ผมกลับมาเป็นโฟกัสเห็นเรือเขียวด้วยนะพี่น้องเห็นเรือเขียวด้วยมุมด้านขวานะฮะ
ตัวหนึ่งนี่
ก็ยังปฏิบัติการเรื่อยๆนะครับยังไม่มีการขยับตัว
มัดเอาไว้ มัดทั้งมันแหไว้นี่เนี่ย
นำ
ดึงเอาไว้ตรงนี้
ปลาเข้าฝั่งนะครับพี่น้อง
มันขึ้นไม่ได้มันดึง มันดึง มัน ไอ้ลากไม้ทั้งอะไรเต็ม
โอ้ผมก็จะซูมให้ดูหางนะพี่น้องหาง เส้นกาบครอบครองนะหางโอ้โหคีบใหญ่มากเลยโอ้โห คีบใหญ่มากคีบใหญ่มาก ปึ๊บ โยกกล้องกลับมานะโยกกล้องกลับมา
เอ้าอยู่นู่นอีกคนนึง
เนี่ยมุมนี้มุมนี้ โอ้คีบคีบโอ้โหโอ้ โหคือเรือสีเขียวนะพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้อง โอ้ร้อยบวก
อันนั้นน่ะสี่คนนะก็ยังไม่เอาขึ้น ขึ้นไม่ได้
เหลือเหลืออยู่สองเซียนครับ มีบรรยายหลังกล้องนะขนาดสี่คนนะยัง
สี่ห้าผืนแล้วแพะ
<laughs> ยังเอาขึ้นไม่ได้ครับผม
กำลังมา
เห็นว่าเป็นเส้นต้นฮะเส้นต้นมาจาก ปากช่อง มีการบอกกันนะมีการบอกกัน น้องคนกำลังข้างฝั่งชื่อต้นเหรอ
ใช่ค่ะ ต้นเขาใหญ่
ต้นเขาใหญ่
ทีมงานต้นเขาใหญ่
ทีมงานต้นเขาใหญ่ เส้นต้นครับยังอยู่นะครับ ส่วนฝั่งด้านเซนกาบครับพี่น้อง
กำลังจะไปเอา
ไม่แน่ใจนะอยู่บนเรือเซนหยองหรือเปล่านะครับ
ต้องเก็บไอ้นี่ก่อน
เซนหยองเซนหยองกำลังนะฮะ อ๋อน่าจะอยู่ในกระชังสีดำนะฮะ บึกใหญ่ของเซนกาบครับพี่น้องนั่นนะครับโอ้โหพี่น้องคีบโอ้คีบ ป๊าด อยู่ในกระชังสีดำนะฮะ อยู่ในกระชังสีดำ กำลังพายอยู่เอ่อเสื้อสีแดง นั่นแหละครับพี่น้อง ผมโฟกัสกำลังพายแพนะครับพายแพพายเรือเนี่ยเสื้อสีแดงนะฮะ นั่นแหละครับบรรทุกไปแล้ว อยู่ในกระชังสีดำนะฮะนั่นแหละ นั่นแหละครับผม
สามสี่คนเอาขึ้นได้ยัง
นี่ ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหคีบ บักใหญ่บักใหญ่ลงไปอีกแล้ว คีบบักใหญ่ลงไป
นอนกึ่งหลับอยู่
เส้นต้น กำลังจะซ้อนเพิ่มใช่ไหมครับ
แต่ว่าก็น่าจะตัวใหญ่
กำลังจะซ้อนเพิ่ม
ปลาอะไร
ซ้อนไป
ปลาบึกเหรอ
ครับบึกบึกก็บอกว่าร้อยบวกร้อยบวกผมเห็นแต่หางอยู่
ร้อยบวก สามกลางจะอยู่ไหม ลากขึ้นฝั่ง
แต่ตัวนู้นขึ้นมาแล้วนู่น
ตัวไหน
นู่นนู่น
ใครได้
นู่นเป็นของเซนกาบแล้วฝากเขาลากมาทางฝั่งทางนี้
พุ่นเข้าเข้าฝั่งแล้วสามสี่คนน่ะ
นั่นนะฮะนั่นนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสมุมนี้ก่อน นี่ฮะนี่ฮะ เสื้อแดงมือซ้ายจับเรือ ครับ ผมยังไม่เห็นเส้นต้นนะฮะเส้นต้นก็กำลังซ้อนไปแล้ว จบในการซ้อนไปแล้วนะเส้นต้น ดูการนำขึ้นของ เรือลำนี้ก่อน นั่นเลยพี่น้อง ปึ๊บ สิ้นสุดปลายทางท่านยัง กล้องขยับตัวนิดนึงฮะเคลื่อนไหวต้องกราบขออภัย
อันนู้นน่ะสามสี่คนที่กระโดดลงน้ำ
นี่เลยนี่เลย ปลายทางของฝั่งท่านแล้วนะครับตัวนี้
กระโดดตกน้ำสองทีแล้วทางนั้นอ่ะ สี่คนอ่ะ
นี่เลยนั่นแหละครับชีโบชีเบนั่นแหละ
วันเอ้ยมาช่วยพี่หน่อย
โฟกัสไว้อยู่ เรือลำนี้อยู่นะครับ ส่วนเส้นต้นนะฮะยังไม่มีการเคลื่อนไหวฮะ
อยู่ไหม
อืด
ตัว จะเรียกวันมาช่วยอะ
อืด เป็นไงครับเป็นไง อยากเห็นจังอ่ะร้อยบวกอ่ะ โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่
ผมซูมกลับนะครับพี่น้องเราจะไป ตรงนั้นในกันนะผมขอเวลาหนึ่งนาที
ซากเอาซากเอา
ถึงแล้วพี่น้อง
เข้าแพ้
โอ้หาที่เข้าไม่ได้เลย ที่มุมนี้
เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ปุ๊บมา มาแล้วพี่น้อง
โอ้โคนหาง โอ้ยมันแตะจักหน่อยเด้อเด้อ
ส่วนฝั่งของเซนต้นนะฮะ กำลังครับกำลัง
โอ้ดูครับโคนหางครับ บอกครับเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะเรียกอะไรเพิ่นจะ ออกมาใส่
ใหญ่จริงๆครับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับทีนี้พาไปดูอีกตัวนึง
นี่ชูชูหัวให้ดูหน่อย ไม่ใช่หัวปลาด้วย
นิดนึงครับนิดนึงครับ ใหญ่มากครับ
ลอยบวกครับพี่น้องของแท้โอ้
ใหญ่มาก
โอ้
ร้อยบวกครับตัวนี้ต้องมีร้อยห้าสิบบวก
โอ้ ทำไปถึงคอมเมนต์มาคุยกัน
นี่กำลังจะขึ้นอีกตัวหนึ่งครับ
เรามาดูหลังกล้องมั่งพี่น้อง หลังกล้องของเรา
อีกาดำครับน้อย
นี่ ครับผม
อีกาดำอีกแล้ว
อ้าวนี่นะฮะ ผมจะไปนู้นครับพี่น้องมุมที่เราวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย ไปเลยเราจะไปอีกครับ เราจะไปอีก ไปอีกรอบครับ ตอดของเซนกาบได้ผ่านไปแล้ว เราก็จะมาดูตัวนี้กัน ของเซนต้น เขาใหญ่